แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรที่ดำเนินการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ1กันยายนนี้รับเงินพร้อมกันสูงสุดถึง 10,000 บาทหลายท่านที่รอคอยความชัดเจนวันนี้เรามีคำตอบในหลายๆเรื่องนะคะโดยเฉพาะตารางการโอนเงินรอบแรกในกลุ่ม 861,000 ครัวเรือนธกส.พร้อมดำเนินการโอนเงินให้กับคุณพ่อคุณแม่เกษตรกรที่ดำเนินการขึ้นทะเบียนสำเร็จแล้วเท่านั้นติดตามพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่เกษตรกรชาวนาทั่วประเทศอัปเดตข่าวสารประจำวันล่าสุดนะคะทางด้านบอร์ดธกส.ก็นัดประชุมในวันที่ 28 สิงหาคมที่จะถึงนี้เพื่อพิจารณาจัดตารางการโอนเงินนะคะเนื่องจากว่ามีแย้มๆมาแล้วว่าจะดำเนินการโอนเงินให้กับเกษตรกรที่ดำเนินการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรในวันที่ 1 กันยายนที่จะถึงนี้ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่ดำเนินการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะขอให้ท่านเร่งดำเนินการตรวจสอบสมุดบัญชีของท่านให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 25 ที่จะถึงนี้เนื่องจากว่าหากธกส.นะคะอนุมัติเคาะจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรเรียบร้อยก็จะสามารถดำเนินการได้ทันทีณปัจจุบันนี้คุณชัดชัยนะคะทางด้านของบอร์ดธกส.ท่านก็ได้ออกมาแย้มแล้วว่า หลังจากการประชุมครม.ที่ผ่านมาทางด้านธกส.นะคะก็รับนโยบายในเรื่องของการจัดตารางการโอนเงินแต่ขอตรวจสอบรายละเอียดรูปแบบของการโอนเงินก่อนจะโอนในรูปแบบใดแต่เบื้องต้นนะคะหากทางด้านของกรมส่งเสริมการเกษตรส่งข้อมูลในตัวเลขผู้ที่จะได้รับเงินในรอบนี้นะคะ 861,000 ครัวเรือนมาให้กับทางธกส.ภายใน 3 วันหลังจากที่ได้รับข้อมูลก็จะสามารถดำเนินการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทันทีเบื้องต้นนะคะวันที่ 28 สิงหาคมนี้ธกส.นัดประชุมบอร์ดนะคะเพื่อจัดตารางการโอนเงินที่จะดำเนินการโอนเงินให้กับคุณพ่อคุณแม่เกษตรกรชาวนาภายในวันที่ 1 กันยายนในรอบแรกนะคะ 861,000 ครัวเรือนจะมีจังหวัดไหนบ้างที่จะได้รับโอนเงินก่อนก็ต้องรอติดตามพร้อมกันอีกทีหนึ่งเบื้องต้นการจ่ายเงินเยียวยาในรอบนี้จะจ่ายให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่ดำเนินการขึ้นทะเบียนสำเร็จแล้วเท่านั้นในอัตราการจ่ายเงินนะคะจะจ่ายในอัตราไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทรับเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารค่ะแต่ก็มีกระแสข่าวนะคะว่าอาจจะมีการแจกเงินในรูปแบบใหม่ซึ่งจะเป็นการแจกผ่านแอปเป๋าตังนะคะหรือไม่ก็แอปพลิเคชันทางรัฐแต่ทางธกส.เองก็ยังไม่ได้ยืนยันข้อมูลในส่วนนี้ดังนั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่ควรตรวจสอบสมุดบัญชีธนาคารธกส.ไว้จะดีที่สุดนะคะเนื่องจากการรับเงินรับเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารนะคะตัวนี้น่าจะแม่นยำกว่าหากผ่านแอปพลิเคชันเกรงว่าจะไม่ทันตามระยะเวลาที่กำหนดเนื่องจากปัจจัยหลายๆอย่างนะคะดังนั้นคุณพ่อคุณแม่นะคะแนะนำให้ตรวจสอบสมุดบัญชีเพื่อพร้อมสำหรับการรับเงินในรอบนี้ ส่วนข้าวนาปีที่สอบถามกันเข้ามานะคะว่าจะดำเนินการโอนเงินได้เมื่อไหร่อย่างไรวันไหนนั้น เดี๋ยวทางธ.ก.ส.นะคะจะดำเนินการแจ้งอีกรอบหนึ่งแต่เบื้องต้นการอนุมัติขอจ่ายจากทางด้านครม.มีเพียงนะคะโครงการข้าวนาปังเท่านั้นนะคะที่จะโอนในรอบวันที่ 1 กันยายน คุณพ่อคุณแม่ที่ดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วเสร็จในส่วนของข้าวนาปีนะคะที่เพิ่งเพาะปลูกไปอันนี้ยังไม่ได้จ่ายเงินนะคะซึ่งมีหลายท่านก็สอบถามกันเข้ามาเพราะเข้าใจผิดนะคะว่าการจ่ายเงินในรอบนี้จะจ่ายให้กับเกษตรกรที่ดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วแต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นข้าวนาปีหรือนาปังนะคะบางท่านก็ไม่ทราบดังนั้นนะคะอัปเดตข่าวเบื้องต้นจะจ่ายให้กับเฉพาะนะคะกลุ่มเกษตรกรที่ดำเนินการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรในกลุ่มประเภทของข้าวนาปังค่ะ อัปเดตข่าวสารไม่อยากพลาดข่าวดีอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้สำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ